สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสุภุสุคนค่ะ อยู่กับอ่าช่องตองอูรำเพลิน Official ค่ะพี่น้องมื้อนี้มาสำรวจอ่าพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนญาติพี่น้องมื้อนี้เขามีเวลาว่าง ได้มาชุมนุมกันแล้วเรามาเจอ อันซุปตาค่ะ มาเจอซุปตา ซุปตา ผู้ใดเนาะซุปตา เออ ผู้ใดล่ะซุปตาพี่น้อง นี่ มาเบิงผู้ใดบ่เห็นซุปตา อันนี้คือตลกในดวงใจของแม่นางตองอูนะคะ ติดตามมาตลอดเลยมาพบพ่อกัน มาบ้านพี่บ้านน้องมาหาหมู หาคุณพ่อคุณแม่ เออ มาพ่อนี่ค่ะพี่น้องค่ะเฮ
สวัสดีค่ะ
ล
มากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs> เป็นจังไดแม่สำบายดี
สำบายดีอยู่ค่ะสำบายดีอยู่
ผู้ใดเอ่ย ผู้ใดเอ่ย อันนี้ผู้ใดคะนี่
อันนี้คือยายตุยค่ะ
ยายโตย
สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ซ่องตองอูค่ะ พี่น้องค่ะ
จ้ามาพ้อกันเนาะ
มาพ้อกันโดยบังเอิญค่ะ <laughs> ตกกระใจค่ะ
มาพ้อกันโดยบังเอิญ เนาะป้าดยายบ่เคยคิดว่าสิมานั่งกินข้าวแล้วขี่รถมามาพ้อมาบ้านคุณแม่เนาะ
ค่ะ
จากที่บ่ได้เอิ่นบ่ได้มาโดนแล้วมาพ้อมาพ้อยายโตยพี่น้องกำลังนั่งกินข้าวมากินข้าวนำกัน
มากินข้าว ตามธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะแกงหน่อไม้ทอดเขียดอ้อมบักหอย
จ้า จ้า
เอิ้นเพิ่นเพิ่นก็บ่กินน้ำดอกเพิ่นว่าเพิ่นนั่น
โอ้ยหนูบ่กินเขียด <laughs> เพิ่นว่ากินแกงกบมันนบจอกอกินแกงเขียดมันเหยียดคิงนิ้งเห็นบ่
เหยียดอีหลีค่ะ
เหยียดอีหลีทักทายพี่ทักทายน้องทักทายกันเนาะแม่เนาะบ่เห็นกันโดนคิดฮอดคิดถึงคือเก่าบ่
ค่ะ โอ้ กินฮอดกำลังกำลังกินข้าวอยู่
บ่บ่ แม่นบริวารตลกจังได๋ไปไสมาไสก็พ้อกันคือเก่าคันบ่คันบ่มีงานบ่มีหยังจั่งซี้ก็พ้อหน้ากันคือเก่า
แม่นค่ะ โอ้ยดีใจหลายที่ได้มาพ้อกันโดยบังเอิญเนาะเคยเห็นกันได้เบิ่งกันอยู่แต่ว่าทันได้พ้อกันจ้าเคยเห็นกันแต่ทาง
จั่งซี้ล่ะ
YouTube
จ้า
<laughs> เห็นเพิ่นเล่นก็เลิศอยู่เนาะสะออนหลาย
แม่นางตองอูคือกัน แม่นางตองอูคือกันเด้แม่บ่บ่บ่เคยบ่เคยสัมผัสนางเล่นนำยายโตยจักเที่ยมื้อนี้เฮาสิมาสัมภาษณ์ในการกินข้าวของยายโตยยายโตยกินข้าวกับหยังแกงบักหอย
อันนี้อ้อมบักหอยค่ะอันนี้แกงหน่อไม้
อืม
นี่
ทอดเขียด
ทอดเขียด
นี่ล่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนบ้าง
สองนางนี่อันเอิ้นภาษามันมันก็คือสองนางทางขา
สองนางทางขาอุ้ยสิได้ไปเอาไปเว้า
เออ
ผ่านเด้อทอดเกียดอย่าว่า
เออน้องนางทางขา
อืม
บ่ผ่านเด้อ
นี่น้องนางทางขา
นี่ล่ะพี่น้องเป็นตลกมาเบิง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 ยายโตยแล้วเล่นตลกดีมากคอนเซปต์ในการแต่งตัวของยายโตยมากหลายสุดของยายโตยแต่ละสุดนี่สุดกล้วยหอมแน่สุดหวดแน่สุดอันนี้แน่ออกมานี่ตะลึงตึงตา แต่ออกมาคนก็หัวแม่ขนาดเฮาเล่นตลกแท้ๆเห็นยายโตยออกมาซื่อๆข่อยหัวลัดแล้วเด้ยาย
มาย่องกันอีกแล้ว
บ่ได้ย่องเด้บ่ได้อันนั้นเติมพริกเติมเกียร์ปลาร้าปลาแดกให้เด้แต่ว่าเห็นแล้วเห็นการเล่นการหยังแล้วยังอันยังแบบว่าโอ้ยอยากเปลี่ยนคอนเซปต์คันแต่งตองอูแต่งมาแล้วก็ย้านว่าเขาว่าคือยายโตย <laughs> หน้ายังคือกันอยู่ อิ๊วเป็นจั่งใดก่องานคือกันกันคือกับคณะนั้นนั่นเดียวกันบ่
ออกงานการ
พอปานกันบ่
บ่บ่ ก็บ่บ่บ่ถึงคณะเก่าเนาะบ่ถึงคณะเก่าก็ก็พอไปพอมาก็พอดีกับสุขภาพร่างกายก็พอดีกัน
อืม จ้า
ก็บ่หลายแรงก็บ่บ่น้อยแรงก็พอได้ไปได้มาอย่างน้อยก็สิบกว่ามื้อยี่สิบมื้อจั่งซี้
จ้า จ้า
ก็ไคแหน่
อืม
มันบ่ได้เต็มเดือนเต็มเดือนคือแต่กี้มันก็หาเวลาพักยากเนาะที่วงเก่าครับ
จ้า จ้า
แต่ก็บ่ลืมวงเก่าดอกคิดฮอดคิดถึงคือเก่าหั้นล่ะ
เนาะ
ไปนำอยู่นำ
จ้า
แม่ลำเพาแหน่นำอันนั้นแหน่ก็ไปเรื่อยอยู่
จ้า
คันว่าง แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าที่ไผมันเนาะพอดีบัดนี้โควิดซะ
แม่นเพิ่นบ่ให้อยู่ใกล้กันเดะแม่นี่
<laughs> เพิ่นมาอยู่ใกล้กัน
เออต้องอยู่ห่างกันประมาณอั่นสองวาหนึ่งหนึ่งวาถึงสองวาเดะอันนี้เราถ่ายถ่ายใกล้กันอยู่เดะ
ค่ะ พอดีบัดนี้ก็เลยมากินข้าวอยู่ทุ่งนากินบรรยากาศซื่อๆดอก
เออ กินข้าวพี่น้อง กินข้าวมามาเห็นแล้วก็คิดฮอดคิดถึงก็ถามกันยายจะสำบายดีบ่มีงาน อันงานเป็นจั่งใดคือกันบ่งาน
บ่คิดบ่คิดบ่ฝันเดะว่าสิได้พ้อกันพอดี
จ้า
อันนอนตื่นขึ้นนั่นแล้วเฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมี้ยนห้องแม่ยังอยู่พู้นคุณแม่ได้โทรไปว่ามากินข้าวเด้อพะนะแม่แกงหน่อไม้กับอั่นอ่อมบักหอยพะนะ
อืม อืม เอาหนูก็โทรหาเลาเลาก็เลาก็ว่ากินข้าวอยู่สองสามคนแต่ว่าบ่รู้จักว่านั่นนั่นแม่อยู่นี่เดะ
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้พ้อตลกดังโอ๊
อีหลี <laughs> อย่าว่าดังเถาะแม่
ย หมอลำหมายเลขหนึ่งสะออนซนชาติบุญวาสนามีน้องงูโค้งมาใส่กันโดยบ่ได้บ่นัดหมายค่ะ
<laughs> อีสิมาว่าดีแท้
<laughs>
ว่าเป็นน้ำเป็นตอนแท้
อีหลี อีหลีพี่น้องโอ๊ยบ่บ่ได้นัดหมายบ่ได้นึกได้ฝันมาก่อนว่ามัน
เออ อืม
เนาะ
อืมแม่นอีหลีบ่บ่ได้นัดเลย โทรหาคุณแม่ว่าแม่หนูพวกหนูสิเข้ามาเล่นนำเด้อเออมาโลดมาโลดกินข้าวอยู่ อยู่กับไผแน่ๆอยู่สองสามคนนี่ล่ะบัดว่า แต่ว่าบ่ฮู้ว่าแม่โตอยู่นี่เด้อค่ะบ่ฮู้จักเลย แล้วเพิ่นก็บ่ฮู้ว่า อันตองอูสิมา
แม่นว่าแม่นรถเก๋งผู้ใดสิซั้นดอกผู้ใดมาแต่ไสน้อว่า
เออมาแต่ไสน้อสิบ่ได้เออกะเสยติอืม
ก็เสยอยู่ก็บ่ได้ ก็กินเสยอยู่บ่ได้อันอันนั้นสาดกะบังอยู่นี่เนาะเดี๋ยวเอาออกแล้วล่ะ
อืม
ว่าแม่นอั่นผู้ใดมาซั้นดอกบ่ว่าสิแม่นอั่นตลกดังซั้นเดะตลกหมอลำดังหมายเลขหนึ่งซั้นเดะโอ้
อัน พู้นเด้
บุญวาสนาหลาย
ย่อง ญ้อดีดีเด้อแม่ก็เลยญ้อเฮาขึ้นอันนั้นอันนั้นนี่ดีดี
หลังหลังจากที่กินนั่นอ่อมบักหอยแกงอันก็บ่แซ่บปานใดดอกมาเห็น
สมซาสมเหลือ
มาเห็นตลกดังแล้วแซ่บแซ่บนัวนัวบาด
อิ๊วโอ้ยสมซาสมลือคืออีแม่ให้พรแน่เด
เออแม้่น
อพี่น้อง สมนี่ล่ะปรมาจารย์ผู้สอนตองอูให้อยากให้เป็นตลกก็เห็นเล่านี่ล่ะมากนี่ล่ะคำเว้าคำจาแต่ละคำนี่ไหลลองพี่น้องเอ้ย ไหลล่องเป็นน้ำเป็นตอนละมากหลายมักเบิ่งแต่สมัยแต่กะกี้อยู่บ่ได้อยู่หมอลำใหญ่เนาะอยู่หมอลำน้อยๆจังซี้
จ้ะอยู่หมอลำน้อย
เฮาก็ไปนำเบิ่งเบิ่งผู้นั้นเบิ่งผู้นี้หม้องใดผู้ใดเฮามักเฮาก็ไปหาผู้นั้นผู้นี้เออคือแฟนคลับคือ เอฟ ซี นั่นล่ะเออมักผู้ใดก็นำเบิ่งนำติดตามชีวิตเพิ่นบัดนี้มาพ้อกันนี่ตองอูมักยายโตยก็มาพ้อคือกันคนเฮามันบุญวาสนาพากันอันนี้เนาะเฮ็ดบุญเฮ็ดสร้างมานำกันก็มาพ้อกันคือเก่า
จ้ะ แม่นอยู่นำกัน
อืม
บุญวาสนาอาชีพเดียวกันเนาะได้พ้อกันก็ดีใจอยู่ดอก
แม่นอาชีพเดียวกัน
สิได้มาพ้อกันออนซอนหลาย
ดีใจ ที่แรกว่าโอ้ยคันบ่ตรงงานบ่ตรงกันอย่าไปเบิ่งอย่าไปเบิ่งอันนั้นทีมงานรัตนศิลป์
ค่ะ
เว้านะอ้าเพิ่นคือนั้นได้ลำแท้อยู่ใกล้ๆบ้านเฮามีบ่สิไปเลาะเบิ่งจังซี่นะเพราะว่างานเฮาก็เจ้าภาพเพิ่นก็อันนั้นนี่เนาะเฮ็ดมาตรการขึ้นมาใหม่ก็บ่กล้าแสดงจังซี่นะก็เข้าใจเพิ่นอยู่ดอกเข้าใจเพิ่นเข้าใจโตคันเพิ่นให้เล่นได้เฮาก็เล่น
แม่นอยู่
จ้าคันบ่ได้เล่นก็หมอลำชีวิตหมอลำก็คือว่าล่ะเนาะแม่เนาะ
หาเลาะทุ่งเลาะท่าจั่งซี้แหละ
โอ้ยก็หาลอทงลอทาหาอีปูอีปลาไปกินซั่นตั่ว
แต่ว่าก็ภาวนา ภาวนาอยากให้มันเซาไวไวเนาะ พอได้หากินหาอยาก
จ้า
บ่กระทบแต่เรา
แม่น จ้า
แม่ค้าแม่ขายผู้ไปค้าไปขายนำกันก็กระทบคือกันเดะ
อืมแม่น
บ่มีแต่หมู่เรา
อืม
พี่น้องก็หลายหลายอาชีพมันเป็นลูกโซ่เนาะ ผู้แม่ค้าแม่หยังก็ไปนำหมอร้องหมอลำก็ได้ไปหาอยู่หากิน
จ้า อืม อืม
คันเราหยุดเพิ่นก็หยุดคือกัน ก็จักสิไปหาไสแม่นบ่ล่ะ
อืมนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยปรับทุกข์กันมาพ้อกันกับปรับทุกข์ยายจะได้ไปลำบ่ยายโตยก็ว่าพอปานกันตองอูก็บ่ได้ไปลำค่ะ
พอปานกันนี่ก็แฮ่งหยุดหลาย
อืม
หยุดฮอดวันที่สิบ่ห้าพู้น
แม นอันนี้ก็คือกันตัวจักมื้อนี้บ่ยังยังบ่มีมาตรการว่ารอทางผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพุ่นล่ะเพิ่นบอกว่ามื้อใดเฮาก็พร้อมเตรียมตัวตลอดยี่สิบสี่พร้อมตลอดอยากแสดงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะยายเนาะ
จ้า
อันใดผู้ใดสิบ่คิดฮอด เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำ
คิดฮอดอยู่
เออผู้ใดสนับสนุนก็บอกมาตะเนาะมันบ่เฮ้ยกับข้าวมื้อนี้ก็ผู้ใดสิสนับสนุนก็ฟ้าวบอกมา
คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องอยู่ <laughs>
โอ้ยกูดีใจแฮงเทาดีใจแฮงดีใจแฮงมาพ้อซุปตาอันนั้นรัตนศิลป์อินตาชัยราช
ทอดเขียดพี่น้อง้เอ้ยทอดเขียด โอ้ ย อย่าว่าซุปตาร์เถาะ อยากอายเพิ่น
เออ
อยากอายเพิ่น อย่าว่าซุปตาร์เถาะ อยากอายผู้เพิ่นดัง <chuckles> เราบ่ดังเท่าเพิ่น พอไปได้ไปได้มานี่ล่ะว่าแต่พี่แต่น้องรักเมตตาสงสารก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม บ่ดังจังใดฮ้องเมื่อวานนี่คือดังแท้เพิ่นว่า
<laughs>
ตาเสียงยายโตอยู่กลางทุ่งนาฮ้องเพลงม่วนม่วนดังว่าสั่นลำวอนๆเอาจักก่อนได้แม่ถ้าอัน เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำเพิ่นคิดฮอดเร็วๆ
โอ้ย รำบ่เป็นเดะค่ะ รำบ่เป็นอีหลี <laughs> รำบ่เป็นดอกค่ะ รำบ่เป็น
นี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้แต่งหน้าคันแต่งหน้าคิ้วโก่งคงหนึ่งเป็นยายโตยโลด
<laughs> คันคิ้วบ่โก่งบ่แม่นเดะยายโต่ย ยายโต่ยของปลอมค่ะ
แม่น เนาะต้องต้องโตยของปลอมถ้าไม่คิ้วไม่โกงพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนี่ล่ะบรรยากาศกินข้าวบาดบ่คิดว่าสิมาพบมาพ้อกันสิได้มาสัมภาษณ์ยายโตยเป็นตลกในดวงใจแม่นางตองอูเคยติดตามไปตลอดติดตามตั้งแต่อยู่อีหยังก็คือแม่สมัยเจ้าอยู่ตั้งเปิดตั้งแต่อันนี้พุ่นแม่
<laughs>
บ่คณะหยังที่อันนั้นก่อนสาวน้อยอีก
เอมบ่
เออตั้งแต่เอ็มอภัสราพุ่นเนาะตั้ง
หรือหนึ่งเพชรบางชัยหนึ่งเพชรบางชัยก็ได้ไปอั่นงานตักบาตรเทโวเลิศหลายตอนนั้นคิดฮอด
สู่สู่หม่องสู่หม่องเพราะว่าฉันหนึ่งชอบการแต่งตัวเป็นการตลกแม้แต่ย่างออกมาซื่อๆก็หัวแหมแต่เล่นเฮาเล่นตลกซื่อๆเฮาเล่นตลกเฮาเหลียวเห็นตลกผู้ออกมานำกันจั่งซี้คือเฮาไปเบิ่งหมอลำหั้นล่ะบ่แม่นว่าออกออกมาแล้วอ้าวคือบ่มีคนหัวคันแต่งหน้าตลกคันคิ้วบ่โก่งน่ะบ่ว่ายายโต่ยคันคนบ่หัวน่ะบ่มี
โอ้ย จักแม่นญ้องกันเนาะ
บ่ได้ย้องเด้แม่มันมันจึ้งแม่มันเป็นแบบว่าป๊าดคือจึ้งแท้แต่งหน้าก็ออกมาแล้วจะมาได้เว้าก็ได้หัวแล้วแม่เออจักว่าเฮ็ดอิหยังหั้นนั่นติเอออ่ะโอเคพี่น้องป้องปายอ่ะฝากยายโต่ยเด้อพี่น้องเด้อแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำมาพ้อกันก็สนับสนุนกันผู้ใดคิดฮอดอ่ายายโต่ยชื่อเต็มชื่อหยังก็แม่
คำโต่ยค่ะ
ยายคำโต่ยแม่โต่ยนะคะคิดฮอดคิดจ้า
คำโต่ยรัตนศิลป์เด้อค่ะ พี่น้องคะ ฝากไว้แหน่ค่ะ
จ้า
ฝากไว้นำพี่น้องคือกันฝากความคิดฮอดไปหา
จ้า เนาะเฮาเป็นทีมงานตลก
เพื่อนร่วมงานตองอูแหน่คำ
จ้า
อิหยังเกาะ ปุ๊กลุกแหน่
ปลุกลูกแน่ยายจ้า
พ่อแหลมแหน่เด้อเนาะ คิดฮอดซุผู้ซุคนค่ะ คิดฮอดแล้ว
จ้า
มีโอกาสก็สิไปเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทางพู้นอยู่ดอก
จ้า อืมไปเด้อแม่เด้อไปโลดไปหาคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าล่ะเฮาเป็นเลือดศิลปินคือกันฮักกันแพงกันตัวไปไปอยู่คณะใดก็ซ้ำทีมกันบ่ได้เด้อแม่เฮาเยี่ยมยามถามข่าวกันไปตลอดเพราะว่า
แม่น แม่นจ้ะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาคันโควิดมาปึ๊บเฮาก็บ่ได้ลำสู่คณะ
ก็มาท้อนใส่กันติบ่ <laughs> ท้อนใส่กันโดยบังเอิญติ
อืมก็มาตอน <laughs> เออผู้ใดคิดฮอดคิดถึงยายโต่ยก็มาเบิ่งคลิปแม่นางตองอูเด้อ
แม่นค่ะ
เออมาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ให้นำแน่ฝากกดติดตามซอยเชียร์ซอยสนับสนุนเนาะแม่โต่ยเนาะ
ช่วย ช่วยดันแหน่ช่วยดัน ช่วยดันช่วยเชียร์ตองอูก็ให้ถึง อั่น เป้าหมายเนาะ ถึงความมุ่งมาดปรารถนาเพิ่นแหน่ให้มี
จ้า จ้า
เออ ให้ผ่านไปได้เนาะ
เออให้ผ่านไปด้วยดีโรคภัยไข้เจ็บมันก็บ่ได้มาเป็นโตคือหมาวอกพอสิได้ค้อนมุดแล้วก็หนี
แม่นค่ะ แม่น <laughs> พอสิได้แล่นหนีติ <laughs> ค่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะ
เออ นี่ล่ะพี่น้อง จ้า
ดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของดีดี
แม่นเนาะ
ให้มันตลอดปลอดภัย โรคภัยอย่าได้มาก้ำมาก่าย
จ้า
ปีใหม่แล้วก็ ก็ขอให้พี่ให้น้องร่ำร่ำรวยรวยเด้อ
ค่ะ จ้า
อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง
สาธุ
ร่ำรวยเงินทองซุผู้ซุคนเด้อค่ะเด้อ
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้แก้วมณีโชติให้โรคภัยไข้เจ็บมันสร้างมันเซาให้ได้มาเบิ่งหมอร้องหมอลำเนาะให้ทีมงานหมอลำทุกๆคณะได้แสดงกันเนาะ
แม่นค่ะ แม่น ได้แสดง แม่ค้าแม่ขายก็ได้ไปนำกัน
จ้า เออ
ซื้อสิ่งขายของก็ซื้อ่ง่ายขายคล่องเด้อ
แม น
ผู้ค้าผู้ขายนำกันก็ดาย
อืม คัน คันได้คันได้ร้องได้ลำแล้วคันได้เบิ่งแล้วกันคันนั้นอันบ่มักคันบ่มักคันบ่ดีก็ว่าดีเนาะเพราะว่าเฮาเป็นลูกไม่ใช่ดี <laughs> อิ๊วอ่ะโอเค ขอบคุณแม่โตยเด้อค่ะที่มาให้สัมภาษณ์แฟนคลับเอฟ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ซีแฟนคลับหมอลำถ้านั่นจังใดคิดฮอดคิดถึงกันอ่าผู้ใดติดตาม ติดตามเฟซยายโตยเล่นเฟซไหม
เล่นอยู่ค่ะ เล่น
จะให้ให้พี่ฝากพี่น้องเพิ่นติดตามทาง Facebook แน่
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเฟซบุ๊ก
จะมีช่อง YouTube ไป
บ่มีค่ะ บ่ทันมีดอก
มีมีมีแต่ Facebook เนาะติดตามยายโตย
จ้ะ
Facebook อะไรคะยายโตย
คำโต่ยบันเทิงศิลป์ค่ะรัตนศิลป์
คำ
อินตา ไชยราชนะคะ
ค่ะ
ฝากพี่ฝากน้องไว้แหน่เด้อค่ะเด้อ
จะคิดฮอดคิดถึงกันเนาะซอยสนับสนุนกันฝากด้วยนะคะมื้อนี้ดีใจแห้งหลาย
ค่ะ
จนสั่นเด้อค่ะพี่น้องจนสั่นเบิ่งมือโลด
<laughs>
สั่นเพราะว่ามาผ่อนกับคุณแม่
สั่นว่าแม่นหิวข้าว ติ <laughs>
ย่านอยู่เบาหวานขึ้นอ่ะโอเคค่ะพี่น้องค่ะเอาไว้ส่ำนี้แล้วพบพ้อกันใหม่กับช่องตองอูรำเพลิน Official ลาจากไปกับยายโตยบันเทิงศิลป์ค่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ